แกจะเข้ามานะตอนนี้สลาย
แกต้องตายตอนนี้อ่ะ ตายเออนี่เรา
ตาย ยิงสลายนี่นะ
อ่ะ ไม่อ่ะ
ตายตาย
แกตายเอออ่ะ
ตอนนี้สลาย นี่นะนี่นะแล้วก็อีกรอบหนึ่ง
อ่ะ มาเออ พวกแกไม่มีวันที่จะควบคุมฉันได้หรอกนะร่างกายของ
แกต้องอยู่ฉันแหละ
แกจะทำอะไรนะนี่นะ
แกจะเป็นของฉันอ่ะ ตาย ฉันว่าเราไปเดินทับกันต่อเถอะ เจ้าบ้านี่
เฮ้ยมันกัดถล่มบ้านของมันมันเนี่ย ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูก่อนนะ
เอาเพื่อนไปเปิดประตูเลย เฮ้ย
อาวุธน่าสนใจดีนี่
เออ พวกแกแอบมาที่อยู่ตั้งนานเนี่ยเหรอ
แย่พวกเราเข้ามาที่นี่แล้ว
พวกเราจะขโมยความลับของมันได้แล้ว
ที่นี่มันใหญ่ซะเหลือเกิน ใหญ่ขนาดนี้ผมว่ามันไม่ทำอะไรกันแน่นะ เฮ้ย หัวใครน่ะ
หวังว่าจะมีชีวิตรอดต่อไปหรอกนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่นะเพื่อน
ตาย
หยุดซะ
แล้วก็
แกมาอัดฆ่าเพื่อนฉันแกต้องรีบเลยนี่นะนี่นะ
คนหนึ่ง ตายอ้อ อ้อ ไม่
เฮ้ยฆ่าฉันไม่ไม่ไม่
ตายอ้อ
เพื่อนฉันช่วย
อ้อ
ไม่
แกตายนี่นะ
อ้อ
ตาย
อ้า
ดีเพื่อน แล้วมันบ้าอะไรกันอะ
จัดการพวกนั้นเลย
พวก พวกนายมาเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เร็วเข้าเร็วเข้า
ไปรีบไปเร็วเออ
ไปไหนกันนะ
เออ เรารอดแล้วเย้
พวกแกไม่รอดหรอก
รอพวกฉันด้วย
เอามาดิ
อย่าปิด
ไปเร็วไปเร็ว แย่แล้วไม่อ่ะ
เอาเอาไป เอาเลยเหรออ้อไม่อ้อ
แก เอามาทำไม
อ้ออ้อไม่ไม่
ไง
โอเคฉันไม่โดนฉัน
แก แกมัน เลว พวกแกก็ด้วย ไปตายซะ